หลายคนนะจะเห็นอยู่ว่าตอนนี้โฆษณา Coway แรงมากนะครับผมใครที่ลังเลว่าจะซื้อ Coway ดีหรือเปล่าวันนี้ครับลองดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจร่วมกันว่าเฮ้ยน่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ안녕하세요สวัสดีครับผมอาร์มจาก Gaming Gear Thailand ครับผม วันนี้ผมมากับ Coway ครับต้องบอกงี้ก่อน Coway เขาก็เป็นแบรนด์จากเกาหลีเนี่ยแหละซึ่งพอเป็นแบรนด์จากเกาหลีปุ๊บเนี่ยเขาจะสวยอย่างนี้ครับนี่คือการดีไซน์จากโซนเกาหลีแล้วแหละเกาหลีเขาจะเป็นแนวมินิมอลดูแบบ clean clean ใช่ไหมซึ่งตัวนี้ก็น่ารักมากนะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า Cinnamon Cinnamon ตัวนี้ก็คือตัวเจ้าเล็กสุดที่เพิ่งออกมาเนี่ยแหละดีไซน์นะลองดูนะนี่เป็นสีขาวนะครับข้างหน้าเป็นสีเทานะสวยมากเลยอ่ะและนี่ตัวนี้นี่ คือชอบมากเลยตัวนี้เป็น touch screen นะครับผมแล้วก็มีที่กดปุ่มน้ำตรงนี้นะครับผมคือตัวนี้มันเป็นระบบไส้กรองแบบ RO ระบบ RO มันก็คือแบบไส้กรองแบบ membrane แล้วก็0.00001 น้อยมาก ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำอุณหภูมิคือถ้าเกิดสมมุติแบบห้องคุณมันเป็นห้องเย็นหรือว่าห้องร้อนอะไรเงี้ยน้ำมันก็จะอยู่ตามอุณหภูมิห้องมันก็จะมีอยู่3แบบเนี่ยมันก็จะมี250มิลลิลิตรนะตัวนี้ก็500แล้วก็ตัวนี้ก็1000มิลลิลิตรนะครับแล้วตัวนี้นะครับดีอย่างนี้คือผมอ่ะชอบบริการเขาฟรีทุกอย่างใน5ปีอ่ะฟรีประกันใช่ไหมฟรีการเคลมนะทำความสะอาดให้ทุก2เดือนครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ทุก4เดือนซึ่งตัวนี้มันเป็นระบบแบบ Subscribe ก็เหมือนแบบ Netflix YouTube ที่เราดูกันอะไรเงี้ยเวลาคุณจ่ายเป็นเดือนใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันจ่ายเป็นเดือนเหมือนกันซึ่งอันนี้อยู่ประมาณ490 บาทเป็นเจ้าแรกในไทยด้วยเจ้าอื่นไม่มีนะที่แบบว่ามาสมัครสมาชิกที่แบบว่าเฮ้ยเสียอย่างนี้แล้วก็ทำให้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีก2เครื่องดีกว่าโอ้โหไปเครื่อง2ว้าวอันนี้คือตัวที่2ของบริษัทผมนะก็คือตัว Neo plus และสเปคเขานะเยอะขึ้นกว่าเดิมลูกเล่นเขาเพียบนะครับเดี๋ยวผมว่าที่รูปทรงก่อนดีกว่าตัวนี้ดูรูปทรงดิ เขายังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะ Coway อ่ะก็ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะครับโทน green นะแล้วก็มีสีเทาแต่ลูกเล่นตัวนี้เยอะกว่าคืออย่างนี้ยังไงนี่ครับคุณเห็นตรงนี้ไหมตอนแรกมันมีปุ่มกดใช่ไหมตรงกลางแต่ตรงนี้นี่ครับมี2ปุ่มมาให้ซึ่งตรงนี้เขาจะเป็นน้ำเย็นนะส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับผมแล้วก็มีน้ำร้อนขึ้นมาเพิ่มด้วยมีน้ำเย็นแล้วก็มีน้ำร้อนด้วยนะคุณก็ต้องกดตรงนี้ตึ๊กหนึ่งนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็กดได้นะครับผมนี่เขายังมีลูกเล่นอย่างนี้อีกนี่ปุ่ม Eco นะครับแล้วก็ตรง Eco Sensor นะฮะคืออย่างนี้สมมุติใช่ปะคุณอะไม่ได้ใช้ตอนกลางคืนสมมุติแล้วพอเสร็จปุ๊บคุณปิดไฟในตอนคืนปุ๊บรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเขาจะตัดให้ครับพอเขาตัดไฟให้เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดีอย่างนี้ครับคุณก็ลดค่าไฟตอนคืนไปได้นะครับแต่ผมจะให้ทุกคนพิสูจน์อย่างนี้ครับเขาบอกว่าน้ำเขาอะแบบนุ่มหรือว่ากระด้างน้อยกว่าซึ่งผมก็เลยอยากลองตอนนี้ผมไปซื้อน้ำมาลองเอามาเทียบกันดูฮะว่ารสชาติจะเป็นไงอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะต้องบอกงี้ก่อนคือบางคนอาจจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองให้ดู สิ เรื่องรสชาติมันนุ่มลิ้นกว่ามันจะบอกไงดีมันรู้สึกนุ่มลิ้นกว่ามันดูไม่กระด้างอ่ะtexture มังในน้ำมั้งซึ่งก็โอเคนะในมุมนี้คือก็เป็นนวัตกรรมเขาที่เขาเคลมมาซึ่งก็ต้องลองดูกันไปนะฮะมันอยู่ที่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่ละคนนะบางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้แต่ของผมอ่ะก็แค่รู้สึกตรงมุมนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะราคาของเขานะอยู่แค่790 บาทตัวที่แล้วอ่ะ490ใช่ป่ะตัวเล็กแต่ตัวเนี้ยอยู่790เพิ่มมาอีก300 บาทเองถ้าเกิดยิ่งมีครอบครัวนะบอกเลยว่าก็ถูกลงอ่ะแต่ครับเดี๋ยวไปรอดูตัวที่3ดีกว่าตัวที่3ผมชอบมากเลยซึ่งตัวนั้นแหละที่ผมอ่ะอยากจะซื้อมากที่สุดเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผมตัวนี้จบแล้วเจอกันตัวที่3ครับผม ชวา มันนี่เครื่องสุดท้ายครับนี่คือเครื่องตัวที่3ครับตัวนี้ชื่อว่า G1 นะครับว่ากันอย่างแรกก่อนเลยนะอย่างแรกคือเรื่องดีไซน์ดูดิ เขาจะมีหัวเดียวแล้วนะมารอบเมื่อกี้มันจะมี2หัวใช่ปะมันแบ่งแยกแต่ตัวเนี้ยหัวเดียวเลยครับปุ่มกดมันจะอยู่ตรงนี้ระบบไส้กรองเขาไส้กรองของเขานะตัวนี้นะคือเป็นแบบนาโนนะครับเธอเรียกจริงๆอ่ะก็คือ nano trap filter นะก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นกรองแบบสารแร่ธาตุออกมาคือเขาสกัดแร่ธาตุออกมาให้อีกนะครับก็ง่ายๆเหมือนคุณแอบดื่มน้ำแร่แหละก็ให้กรองน้ำที่ว่าแจ๋วนี่อันนี้ดีกว่าตัวปุ่มกดครับมีจอ touch screen และก็ที่สำคัญนะมีน้ำร้อนปรับระดับได้นี่ตัวนี้นะครับก็มีแบบ coffee นะมีแบบชาแล้วก็มีแบบชงนมซึ่ง3ระดับเนี้ยโคตร work เลยสำหรับคนที่แบบบางทีคือชงชาแต่ก็ไม่ได้อยากให้มันร้อนเกินอ่ะจิบแล้วมันพองปากอ่ะพอจอ LED ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตรงนี้ได้เลยปรับแบบ1 cup 2 cup แล้วก็มีปรับแบบก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ CON ก็คือ continue ครับอันนี้ก็คือกดได้เรื่อยๆนี่นะครับดูทั้งหมดทั้งมวลในสเปคของเขาขนาดเนี้ยคุณลองคิดสภาพดิราคาเขาเท่าไหร่990 บาทครับเพิ่มออกมาอีก200 บาทเองนะจากตัวเมื่อกี้790ใช่ปะตัวนี้990นะครับโดยสรุปนะผมสรุปอย่างนี้เนี่ยคือด้วยความรู้สึกของผมนะ5 ปีอะในการที่คุณ subscribe ของเขาอะมันดีมากเลยนะเพราะว่าเขาฟรีให้แทบทุกอย่างเลยมีเคลมประกันเนี่ยคือฟรีอะไหล่ด้วยนะถ้าเกิดคุณมันมีความเสียหายเขาเคลมอะไหล่ให้คุณได้ด้วยนะฟรีการทำความสะอาดทำความสะอาดกี่เดือนทุก2 เดือนแล้วก็อีกอันนึงก็คือเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนไส้กรองทุก4 เดือนคือผมรู้สึกมันคุ้มเพราะว่าพอ5 ปีอ่ะเครื่องมันก็ยังเป็นของคุณแต่ว่าบริการหลังการขายเนี่ยคุณก็ไปติดต่อเพิ่มปรึกษาเขานะส่วนเรื่องการติดตั้งนะคือการติดตั้งเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าติดตั้งเร็วนะเพราะว่าผมติดต่อไปก็แค่วันเดียวเขาก็รับเรื่องแล้วก็อีก7 วันมาติดตั้งถ้าเกิดคุณจะสั่งซื้อก็อย่างที่ผมบอกไปที่ Coway Lazada Official นะคุณไปติดตามได้ที่นั่นเลยตอนนี้นะมาแรงมากๆและราคาบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมป้ายยาคุณได้ไหมก็บอกกันด้วยนะแล้ววันนี้ไปแล้วครับคำซัมมิดาโอ้ ไปแล้ว